แดงนี่ศักดิ์เล็กน้ำเงินนี่พงษ์ศิรินะ ราคานี่ไหลต่อหน้าเดียวเพราะตีตัวเดียวศักดิ์เล็กตีตัวเดียวราคาตัวนี้น่าจะไป บอลล็อกนี่ประมาณตีอยู่ตัวเดียวเลยอ่ะศักดิ์เล็กอ่ะ ไม่สู้ในนะพงษ์ศิริอ่ะ ล้มไปทิ้งนะล้มไปทิ้งแล้วล้มไปทิ้งนะ ยกสี่แล้วราคา มีล้มนะล้มไปสองทีนะ ได้ละพลิกไหมดูดิพลิกไหมพลิกได้ไหม เสียงเชียร์ยังมีนะ เสียงเชียร์ยังมีอยู่นะ บอลล็อกยังเชียร์อยู่นะ เชียร์นะพลิกได้นะ มันมีศอกนะ มีศอกนะไอ้ศักดิ์เล็กมีไอ้พงษ์ศิริมีศอก ล้มไปกันทั้งคู่เอา บรรยากาศนี่บรรยากาศครับได้รับครับ โอ้ยมีสุดนะโดนศอกสุดได้นะ ศักดิ์เล็กอ่ะ โอ้ยเลยแล้ว เลยแล้วเลยแล้ว เลยแล้วตีได้ไหม แทง แทง เจียวเลยนะเจียวเลยนะเจียวเลยนะวันลงเจียวนะ โอ้โห เอาแล้วกองเชียร์กองเชียร์ กองเชียร์ของสิรินะ กองเชียร์นี่กองเชียร์ นี่กองเชียร์ พลิกได้มวยอ่ะ 5ครับ ชิงดำราคาแดงนี่ไปหลายช่วงตัวนะกลับมานี่น้ำเงินกลับมาไปต่อประมาณ 2-1 ครับยกที่5ครับ แดงนี่ศักดิ์เล็กน้ำเงินนี่พงษ์ศิรินะดูว่ายังฟื้นยังไอ้ศักดิ์เล็กก็ฟื้นนะศักดิ์เล็กแทงได้ไหมดูดิเอา ศักดิ์เล็กแทงอีกแล้ววงในนี่เป็นของศักดิ์เล็กนะวงนอกนี่เป็นของพงษ์ศิริครับ หมดเลยหมดเลยหมดเลยหมดกัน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 เอา ไปไม่ได้หมดอะไปไม่ได้หมดเกมนี่ไปไม่ได้หมดอะบอลล็อกไปไม่ได้หมดนะราคาอยู่น้ำเงินนะ ราคาอยู่น้ำเงินประมาณ10-1อะ ปลายยกเลยนะ เหลืออีกนาทีนะ เหมือนจะเมาเลย เหมือนศักดิ์เล็กจะเมานะ เงียบนะเงียบนะเงียบนะราคานี่ไป20-1แล้วน้ำเงินอ่ะ อ๋อพลิกเลย พลิกราคาแพงนะพลิกราคา น้ำเงินครับ น้ำเงินแพงน้ำเงินแพงนะน้ำเงินแพงนะ แพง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  น้ำเงินพงษ์ศิรินะ เรากรรมการชูมือครับ นี่ครับก็พลิกชนะครับพงษ์ศิริก็พลิกชนะเจ้าศักดิ์เล็กมานะไปแบบสนุกนะโอ้ยกเดียวรู้เรื่องเลย โอ้5ครับ ชิงดำราคาแดงนี่ไปหลายช่วงตัวนะกลับมานี่น้ำเงินกลับมาเป็นต่อประมาณ 2-1 ครับยกที่5ครับ แดงนี่ศักดิ์เล็กน้ำเงินนี่พงษ์ศิรินะดูว่ายังฟื้นยังไอ้ศักดิ์เล็กก็ฟื้นนะศักดิ์เล็กแทงได้ไหมดูดิเอา ศักดิ์เล็กแทงอีกแล้ววงในนี่เป็นของศักดิ์เล็กนะวงนอกนี่เป็นของพงษ์ศิริครับ หมดเลยหมดเลยหมดเลยหมดกัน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 เอา ไปไม่ได้หมดอะไปไม่ได้หมดเกมนี่ไปไม่ได้หมดอะบนล็อกไปไม่ได้หมดนะราคาอยู่น้ำเงินนะ ราคาอยู่น้ำเงินประมาณ10-1อะ ปลายยกเลยนะ เหลืออีกนาทีนึง เหมือนจะเมาเลย เหมือนศักดิ์เล็กจะเมานะ เงียบนะเงียบนะเงียบนะราคานี่ไป20-1แล้วน้ำเงินอ่ะ อ๋อพลิกเลย พลิกราคาแพงนะพลิกราคา น้ำเงินครับ น้ำเงินพงษ์ศิรินะ เรากรรมการชูมือครับ นี่ครับก็พลิกชนะครับพงษ์ศิริก็พลิกชนะเจ้าศักดิ์เล็กมานะไปแบบสนุกนะโอ้ยกเดียวรู้เรื่องเลย